พบกับ สามสิบ ยังแจ๋วในเช้าวันจันทร์นะคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้หลาย ๆ หลาย ๆ ท่านเนี่ยรับประทานเจกัน
ใช่ค่ะทานกันตั้งแต่เมื่อวานแล้วล่ะนะคะ
นะคะเป็นวัน ค่ะ
วันเสาร์ก็ล้างท้องวันอาทิตย์ก็เริ่มทานเจแล้ว
ใช่แล้ว
ทานกันไปจนถึงสักประมาณวันที่ สามสิบ
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ ตามประเพณีกินเจ แต่ตอนนี้เนี่ยบางคนก็บอกทานเจแล้วจะผอมหรือเปล่า เพราะมีพวกผักด้วย
มีแต่ผัก
อืม
แต่เข้าใจผิดค่ะ เจเนี่ยส่วนใหญ่นะคะอาหารเจประกอบไปด้วยแป้ง
ใช่ๆ
ค่ะ
นะแล้วบางทีก็มีพวกมันๆพวกผัดมันๆอะไรนี่นะคะเพราะนั้นเนี่ยทำให้เราอ้วนได้ เพราะฉะนั้นช่วงของการทานเจต้องระมัดระวังเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานเหมือนกันนะคะ ว่าอาจจะอ้วนได้เหมือนกันนะคะ คุณสง่าดามาพงศ์ค่ะ เป็นโฆษกกระทรวงสาธารณสุขนะคะ ก็บอกว่าเรื่องของเอ่อการถือศีลกินเจเนี่ยผู้บริโภคก็ต้องระวังหน่อย นอกจากเรื่องของเอ่อจะทานแป้งเนี่ยมันทำให้อ้วนแล้วเนี่ยเรื่องของสารพิษที่อยู่ในผัก ก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันบางทีไปเจอผักที่ปนเปื้อนสารพิษ
อืม
บางทีล้างไม่สะอาด
เออนะคะ ก็อันตรายกับตัวเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมาปรุงอาหารก็ต้องล้างด้วยน้ำด่างทับทิมนะคะ หรือว่าล้างผักให้สะอาดประมาณ สาม น้ำ ใครเคยแนะนำเรื่องของการล้างผัก
พี่กระเต็น
ค่ะ
ใช่ไหมคะ ผ่านน้ำเนี่ยนะคะเขาบอกล้างให้สะอาดประมาณ สาม น้ำนะคะ อาหารเจส่วนใหญ่เป็นอาหารพวกทอดผัดด้วยน้ำมัน แล้วก็ทำด้วยแป้งด้วย ส่วนใหญ่เนี่ยเขาบอกว่าจากทำจากแป้งมากกว่าถั่วเหลืองด้วยซ้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเหมือนกันร่างกายอาจจะสะสมไขมันโดยไม่รู้ตัวทำให้น้ำหนักเพิ่มมากขึ้นนะคะ ที่น่าเป็นห่วงอีกอย่างหนึ่งอาหารเจเนี่ยมักปรุงด้วยผงชูรสนะคะ แล้วก็พวกเครื่องปรุงรสเค็ม ไม่ว่าจะเป็นพวกซอสซีอิ๊วบางทีบอกไม่ได้ใส่น้ำปลาไม่เห็นจะเป็นไร แต่พวก เครื่องปรุงรสเค็มต่างๆ เช่นพวกซอสซีอิ๊ว
ซอสถั่วเหลือง อะไร
ตัวดีเลยค่ะ เต้าเจี้ยวอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกว่าพอผสมลงไปในเครื่องปรุงต่างๆ
ค่ะ
ที่ทำอาหารเนี่ยมันจะทำให้เป็นสาเหตุให้เกิดโรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ปรุงและผู้รับประทานก็ต้องตระหนักถึงเรื่องนี้ให้มากด้วยนะคะสำหรับผู้ที่ทำขายก็ต้องระมัดระวังด้วยเหมือนกันนะคะ คือพวกเกี่ยวกับเรื่องของสารพิษต่างๆเนี่ยควรทำความสะอาดให้มันสะอาดหน่อยนะคะล้างให้สะอาดนิดหนึ่งนะคะเขาบอกว่าไออาหารเจเนี่ยจริงๆแล้วเขาบอกว่าต้องประกอบด้วย
ค่ะ
ผัก ที่ไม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 ่ปรุงด้วยผักฉุนห้าอย่าง
อืม
อ่านะคะ
อืม
ไม่ปรุงด้วยผักฉุนห้าอย่างก็คือกระเทียมหัวหอมหลักเกียวกุยช่ายแล้วก็ใบยาสูบนะคะแล้วก็มีข้อควรปฏิบัติสำหรับผู้ที่ถือศีลกินเจมาฝากกันด้วยนะคะในช่วงนั้นก็คือเราต้องชำระร่างกายให้สะอาดตลอดช่วงถือศีลกินเจนะคะทำความสะอาดพวกเครื่องครัวนะคะแยกใช้คนละส่วนกับพวกที่ไม่ได้ทานเจนะคะก็แยกกันให้เป็นสัดเป็นส่วนซะสวมชุดขาวตลอดช่วงถือศีลกินเจนะคะประพฤติตนดีทั้งกายและใจห้ามบริโภคเนื้อสัตว์ห้ามมีเพศสัมพันธ์ในช่วงถือศีลกินเจด้วยอันนี้นะคะห้ามดื่มสุราของมึนเมาผู้ที่อยู่ในระหว่างไว้ทุกข์ไม่ควรร่วมถือศีลกินเจนะคะหญิงมีครรภ์ไม่ควรดูพิธีกรรมใดๆในช่วงเทศกาลถือศีลกินเจและหญิงมีประจำเดือนไม่ควรร่วมพิธีกรรมใดๆอันนี้เอามาฝากด้วยเรื่องของอาหารการกินแล้วก็เรื่องของความเชื่อนะคะในช่วงเทศกาลกินเจว่าจะถือศีลยังไงบางคนเนี่ยอย่างดิฉันเนี่ยดิฉันก็งดทานเนื้อสัตว์อย่างเดียวทานแต่
ค่ะ อืม ค่ะ
ค่ะ
ผักนะคะบางทีพวกข้อบังคับอะไรต่างๆเนี่ยใส่ชุดขาวอะไรพวกนี้เรามีข้อจำกัดเราก็ทำไม่
ค่ะ
อืม
ได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เอามาฝากไว้เรื่องของอาหารการกินอย่าคิดว่าทานเจแล้วผอมนะคะ
ค่ะ
ช่วงทานเจนี่แหละค่ะดิฉันไม่เคยน้ำหนักลงเลยค่ะ
แป้งทั้งนั้นเลยอย่างที่บอก
แป้งทั้งนั้นเลย แล้วตอนนี้ผักแพงด้วยอ่ะ
ใช่
แพงค่ะ
น้ำท่วมผักแพงมากนะคะ
ค่ะ แล้วยิ่งทานเจคืออาหารเจเวลาคือไขมันมันทำให้อาหารอร่อย บางทีเขาใส่ไขมันเยอะ
ถูก ก็จะผัด
นะคะ
ค่ะ
จับฉ่ายนี่ไงกระเต็นชอบทาน
ใช่
อร่อย
จับฉ่ายนะ
ค่ะ
แต่ยังไงก็ได้เรื่องของจิตใจแล้วกัน
บางทีก็มัน
ใช่
นะ
ค่ะ
ใครทานเจก็อนุโมทนาบุญด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ระวังเรื่องสุขภาพด้วยนะคะ
ค่ะ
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 เรื่องต่อไปก็ต้องระวังเช่นเดียวกันค่ะยังอยู่ที่เรื่องของอาหารการกินนะคะใครที่ไม่ได้ทานเจเนี่ยก็ต้องระวังสำหรับเย็นตาโฟ
อ้าว
เย็นตาโฟอะไรที่อันตราย
อร่อยนะ
อะไรที่อันตราย
เราชอบกินอ่ะ
ซอส
แมงกะพรุน
ซอสสีแดงๆ
ปลาหมึกกรอบไม่ใช่
เหรอซอสสีแดงๆอ่ะ
ซอสซอสเย็นตาโฟ
ซอส
อ่า
ค่ะ
เย็นตาโฟสี
เคยมีข่าว
ซอสสี
แดง
เหมือนกันนะ
ซอสเย็นตาโฟสีแดงๆเนี่ยเขาบอกว่าคือมันสวยจริงนะแต่อันตรายมากจริงๆต้องฟังเสียงดิฉันมากจริงๆค่ะเพราะอ่าน
ๆอยากรู้ว่าเขาทำมาจากอะไรเหมือนกันนะ
อยากรู้ใช่ไหมเดี๋ยวเล่าให้ฟังค่ะ
อยากรู้ อืม
จริงๆแล้วเนี่ยซอสไอสีแดงๆเนี่ยนะคะมันประกอบด้วยตะกั่ว
อ้าว
อืม
สารหนู
อือหือ
โครเมียมสังกะสีเป็นส่วนผสมของโลหะหนักทั้งนั้นเลยเพราะว่าไอซอสสีแดงๆเนี่ยมันเป็นซอสที่ได้จากการสังเคราะห์
อื
อ๋ออ๋ออ๋อ
มันไม่ได้ใช่ซอสที่เกิดจากการหมักจากธรรมชาติ
ม
ตอนแรกเรานึกว่า
ค่ะ
นะคะ
มาจากเต้าหู้ยี้อะไรเปล่าไม่ใช่
นั่นนั่นคือสมัยก่อนไง
เต้าหู้ยี้มันคนละอย่าง
คนละ
อืม
กัน
อย่าง
นั่นสมัยก่อนด้วยแล้วก็สมัยนี้คือด้วยความรวดเร็วนะคะ
เออคนละอย่าง
ค่ะ
เอาถูกเข้าว่าเอารวดเร็วเข้าว่าใช่แล้วก็เลยต้องใช้ซอสที่เป็นซอสสังเคราะห์แล้วก็โลหะหนักทั้งนั้นเลยค่ะซึ่งซอสเหล่านี้ถ้าเกิดว่าเราทานในปริมาณมากๆแล้วเนี่ยนะคะอันตรายแน่นอนโดยเฉพาะสารหนูเนี่ยถ้าไปสะสมในร่างกายเนี่ยนะคะทำให้คุณอ่อนเพลียอ่อนเพลียไม่มีแรงอ่ะไม่
อืม มักง่ายเนาะ ค่ะ อืม
อืมค่ะ
อ่อนเพลียเพลียแรงกล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็ระบบทางเดินอาหารผิดปกติรวมทั้งเป็นโรคโลหิตจางด้วยนะคะ
ค่ะ
อันนี้คือแค่สารหนูอย่างเดียวนะยังไม่ได้บอกถึงเรื่องของตะกั่วโครเมียมสังกะสีถ้าเกิดทานไปเยอะๆจะเป็นอย่างไรคิดดูแล้วกันทีนี้เนี่ยอย.เขาเอาข่าวนี้มาบอกเพราะว่ามีคนร้องเรียนไปที่อย.เยอะเหลือเกินบอกว่าเนี่ยไปทานเย็นตาโฟร้านนี้โอ้โหน่ากลัวมากๆแล้ว
ค่ะ
สีแดงเหรอ
และสังเกตว่าขวดที่แม่ค้าหยิบมาใส่เนี่ยคือมันจะไม่มีฉลากไม่มีสิ่งที่ระบุ
ไม่มีอย.
ไม่มีสิ่งที่ระบุว่าส่วนประกอบทำจากอะไร
ด้วย อืม
ค่ะ
สถานที่ผลิตก็ไม่ได้บอกวันที่ผลิตก็ไม่ได้บอกเลขสารระบบอาหารก็ไม่ได้บอกนะคะนี่คือสิ่งหนึ่งที่คนที่เป็นผู้บริโภคก็ต้องระวังตัวเองนะคะเขาอาจจะไม่สนใจตรงนี้เราไปทานเย็นตาโฟร้านไหนถ้าเกิดว่าเห็นสีซอสสีแดงๆไม่มีสิ่งเหล่านี้บอกอย่าทานนะ
อา
เคย
อย่า
อืม
มี
ทานอันตราย
ค่ะ
คนทานแล้วเสียชีวิตเคยมีข่าวนะคะเพราะซอสนี้ดิฉัน
มากๆใช่ค่ะ
ไม่แล้วเราจะไปถามเขาได้ยังไงอ่ะ
ดิฉันก็ไปทานไม่ดิฉันถามนะไปทานร้านข้างๆออฟฟิศเขาบอกว่าของเขาเนี่ยผ่านการรับรองจากอย.แล้ว
ฉันเหรอ
อ่านี่
เขามีบอกอย่างนี้ด้วย
สบายใจได้ใช่ไหม
อืมอืมอืม
นะคะ
คือก็ต้องสังต้องสังเกตแล้วก็ต้องใส่ใจหน่อยละนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไปอันตรายจริงๆ
อืม ค่ะค่ะ
บอก
นะคะ
อืม
ตรงดิฉันไม่เคยเห็นแพ็กเกจของไอ้ซอสเย็นตาโฟเลยว่าเป็น
ใช่
ส่วนใหญ่เขา
ยังไง
ส่วนมากบางทีใส่ไว้ใน
ใส่ไว้ใน ในถ้วย
ด้วยใช่ใช่
ถ้วย ให้เราตักเติมเอง
คือให้ไปซื้อตามห้างไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเห็นด้วยค่ะไม่เคยเห็นขายเลยอะ
มาแล้วถ้าเกิดว่าทานเย็นตาโฟแล้วไม่ใส่ซอสแดงได้ไหม
ไม่ได้ไม่ใช่
ไม่ได้
จริงเหรอ
เย็นตาโฟ
ไม่ได้ ไม่อร่อย
มันไม่ใช่เย็นตาโฟเลย
ได
มันดิฉันเคย้ไปทานร้านเจ้าเก่า ร้านเจ้าเก่าเย็นตาโฟเจ้าเก่า
อืม
ซอสมันไม่แดงนะมันจะออกน้ำตาลแดงคือเขาใช้เต้าหู้ยี้
จริง
บางร้าน
ใช้เต้าหู้ยี้ทำแล้วรสชาติ้อร่อยอร่อยจริงๆ
ใช้เต้าหู้ยี ใช่ใส่พริกใส่อะไรนะกระเทียม
เออ สังเกตจากสีก็ได้นะ ถ้าสีมันแดงแป๊ดเนี่ย
ค่ะ
คือผิดสังเกตอะผิดธรรมชาติเออ
คือมันแดงจนไม่รู้ว่ามันทำมาจากอะไรอ่ะแดงพริกก็ไม่ใช่มันแดงเหมือนแดงพลาสติก
อืม ค่ะ
หรือว่าลองเย็นตาโฟไม่ใส่ซอสดูสิ
เลยอ่ะ
ไม่ได้ มันไม่เป็นเย็นตาโฟ
มันเป็นความรู้สึกอย่างเดียวเองนะมัน
มันก็เป็นก๋วยเตี๋ยว
มันไม่ใช่แบบว่า
มันก็กลายเป็นก๋วยเตี๋ยว
มันไม่ใช่
จริง
มันได้เพิ่มรสชาติอะไรเลยนะ มันแค่ความรู้สึกจิตวิทยาเท่านั้นเองนะ
อ่า เป็นไป
มันมี
ไม่
ได้
รส มันมีรส
มันมีรสมันจะไม่ไม่ถ้าเกิดไม่ใส่จะกลายเป็นก๋วยเตี๋ยว
เหรอเหรอ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำธรรมดา
เพราะไม่เพราะเป็นคนไม่ชอบทานเย็นตาโฟอยู่แล้วก็เลยเอ๊ะ
ก๋วยเตี๋ยวเออ
อ๋อ
ลองดู
ต้องเย็นตาโฟต้องใส่แต่ต้องดูนิดนึง
เออ อ๋ออ๋อ
ว่าแต่ว่าพูดเรื่องเย็นตาโฟ
แล้วกัน
แต่วันนี้เรามีอะไรมาวาง
ใน
ใส่
ตั้งอยู่
ข้างหน้าเนี่ย
มะเขือเทศอันนี้นะ
คือ
โอ้โห
คะ
อะไรคะ
นี่คือว่าสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะต้านมะเร็งเต้านมกันมะเร็งเต้านมเป็นมะเร็งที่ฆ่าชีวิตของผู้หญิงไทยไปปีละมากเลยที
ค่ะ
อันดับ
เดียวนะคะเป็นอันดับ
ใช่ค่ะ
ต้นๆ
ต้นๆเลยนะคะและวันนี้เนี่ยดิฉันนำเสนอเมนูหนึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะอีกเมนูหนึ่งไปเรื่อยๆจนกระทั่ง
ค่ะ โอ้ดี
ค่ะ
ถึงวันศุกร์เลยนะคะเพราะเราจะทำอาหารต้านมะเร็งเต้านมรับประทานกัน
ค่ะ เห็นแล้วเห็นแล้วดูสิ
นะคะ
นี่ทำร้ายจิตใจดิฉันมากเลยนะ
คุณผู้ชมดูนะคะมีบรอกโคลีนะคะมี
ดิฉันทานเจ
เพราะทานเจใช่ไหม
แครอทนะคะมีปลากรอบมีต้นหอมมีเต้าหู้มีฟักทองจริงๆเมนูนี้จะเป็นเมนูเจก็ได้นะคะถ้าคุณเอา
เต้าหู้ ชื่อว่า
เหรอคะ
เอาปลากรอบออกแล้วก็เอาต้นหอมออก
ต้นหอมออก
อ๋อ
นะคะ
ค่ะ
เหรอเหรอ
อ่าเมนูนี้เนี่ยนะคะก็คือเมนูที่ชื่อว่าเต้าหู้
เอาเขี่ยออกเดี๋ยวนี้เลย
เต้าหู้ย่ำสวน
ย่ำสวน
เขี่ยออกเดี๋ยวนี้เลยได้ไหม
นะคะ ยา เต้าหู้ย่ำสวนคุณผู้ชมถ้าอยากจะลองรับทำรับประทานนะคะซึ่งมีประโยชน์กับร่างกายมากๆมีเต้าหู้นะคะ
นี่
โชยุซีอิ๊วญี่ปุ่นนั่นเองน้ำส้มสายชูหมักขิงสดสับละเอียดกระเทียมสับนะคะบรอกโคลีแครอทฟักทองต้นหอมซอยแล้วก็ปลาข้าวสารทอดวิธี
โอ้ยนี่เชฟของเรานี่
วิธีทำง่ายมาก
น่าคุ้นนะ
เชฟกิติมศักดิ์ค่ะคุณนกชลิดานั่นเองนะคะก็ทำอาหารเก่งมากนะคะ
ใช่ใช่
เอาเต้าหู้มาจัดใส่จานจานที่จะเสิร์ฟนั่นแหละค่ะแล้วก็เอาผักหั่นเป็นชิ้นๆให้สวยงามบรอกโคลีนี่เอาแต่ยอดนะคะยอดมันมีประโยชน์มากๆเลยฟักทองนี่ก็หั่น
ค่ะ
ต้ม
เป็นชิ้นๆแบบนี้นะคะ
มี
เออ
อ่าเอามาเรียงไว้ข้างๆใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะคะอันนี้คือการจัดเสิร์ฟค่ะส่วนน้ำที่จะราดเนี่ยนะคะง่ายมากสูตรคุณนกไม่มีอะไรยากเลยทำ
เบต้าแคโรทีน
ทำยังไงบ้าง
กี่ทีก็ง่ายมากๆเอาโชยุน้ำส้มสายชูใช่ไหมคะเอาขิงแล้วกระเทียมสับคนให้เข้ากันค่ะคนให้เข้ากันนะคะนี่ก็ค่อยๆเทเครื่องปรุงลงไปอันนี้มันก็ชิมตามชอบนะ
อืมอ่าดู
อืมอืมอืม
ค่ะค่ะ
ว่าเราชอบรสชาติแบบไหนนะ
อืม
ค่ะ
คะนี่
นี่ดูคุณนกมีความสุขนะ
หรือว่าถ้าเกิดว่าใครทานเจก็อย่าใส่กระเทียม
ใส่น้ำส้มสายชู อ่า
ค่ะ
อ่า
อื
ดิฉันกลืนน้ำลาย
ม หิวเนอะ
อ่าใส่ขิงใส่กระเทียมนะคะ
ใส่ขิงใส่กระเทียม
ต้นหอม
ใส่ต้นหอมนะคะคือถ้าเราอยากจะทำเก๋ๆแบบคุณนกนี่เราก็ให้คนอื่นซอยให้นะซอยขิงซอยกระเทียม
ใช้เขาเนี่ยนะ
ใครล่ะคะ
อะไรอย่าง
เก๋
ได้ข่าวว่าอยู่คนเดียว
เงี้ย
เก
นี่จะให้ใคร
๋
อ่าเสร็จแล้วได้น้ำแล้วใช่ไหมคะเอามา
ทำให้คะเนี่ย
ค่ะ
ราดเต้าหู้
ง่ายเนาะเออ
ง่ายไหม ง่ายมากเลยหน้าตาเริ่มเหมือนของที่อยู่บนโต๊ะแล้วนะเสร็จแล้วเอาไปนึ่งค่ะ
อ๋อ
เอาไปใส่ในลังถึงนะคะในน้ำเอ่อน้ำเดือดเนี่ยนะคะแล้วก็นึ่งนึ่งประมาณแปดนาทีนะคะ
ค่ะ
อืม
เสร็จแล้วคุณนกก็จะโรย
โรยด้วยปลา
ปลา
ปลา
ด้วยปลา
กรอบ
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 ให้แคลเซียม อ่า
อื
อาหารจานนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะเต้าหู้ถั่วเหลืองเนี่ยนะคะอุดมด้วยโปรตีนสูงถึง
ม อ้าว
นี่
สามสิบสี่จุ หนึ่ง กรัม และนอกจากนั้นยังมีวิตามิน A วิตามิน บี หนึ่ง วิตามิน บี สอง เกลือแร่ชนิดต่างๆทานเข้าไปแล้วนอกจากได้วิตามินแล้วยังช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยนะคะ
ค่ะ ต้านมะเร็งเต้านมด้วยเหรอ
ต้านมะเร็งเต้านมแน่นอนเพราะว่าอะไรมันมีอนุมูลอิสระเยอะแยะมากมายนะคะ อย่างบรอกโคลีนะคะแครอทเนี้ยนะคะ
ค่ะ
ดาว
แล้วก็
เบต้าแคโร
ดาว
เบต้า
ทีน
อยากทานไหมดาว
แคโรทีนด้วยเต้าหู้เองก็มีเยอะแยะ
คือว่า
ควบคุมน้ำหนักด้วยใช่ไหม
ขอโทษนะคะคือเอาอาหารมาไม่มีช้อน
อยากทานไหมอยากทานไหม
มันก็ทรมานจิตใจพวกเรา
เออพี่คะขอช้อนหน่อยค่ะ
ขอช้อนนะคะ
ว้าย
อ้าวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่มาเอง
โอ้ตายแล้ว
ทำไมไม่มาอธิบายเอง
เมื่อกี้เห็นอยู่ในทีวี กระโดดออกมาคุณนกน่าจะมาอธิบายเองนะคะคุณกระแตอธิบายแล้ว
นั่นน่ะสิ
ดาว
เข้าใจยากอย่างนั้น
คุณนกน่ารักมาก นอกจากที่จะทำอาหารให้เราแล้วเนี่ยเอาช้อนมาให้เราด้วย
ฉันว่าทำเหมือนทำเอง ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
เอาลุกสิ
อะไรล่ะจะกิน
ค่ะถ้างั้นเชิญชิมให้อร่อยนะคะ
แขกนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมี
เดี๋ยว
ค่ะ
เมนูของคุณนกต่อไป
ค่ะ
เนี่ยคุณนกจะอยู่
เรื่อยๆทุกวัน
ค่ะ
กับเราห้าวันเลยเหรอคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้พิเศษก็จะจัดเมนูพิเศษสำหรับ
อ่า
สามสิบ ยังแจ๋วเป็นเมนูต้านมะเร็งและที่สำคัญเป็น anti-aging ช่วยให้ทานแล้วอ่อนเยาว์ด้วยเพราะได้
ว้า
นี
เคล็ดลับจากสาวญี่ปุ่น
ว
่
มาค่ะ
ใครอยากจะรู้ที่เว็บไซต์คืออะไรคะ
นะคะ
ค่ะเว็บไซต์ของคุณนก
เว็บไซต์
ค่ะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจและอยากได้เมนูนี้นะคะ ก็คลิกเข้าไปขอดูกันได้ดาวน์โหลดได้เลยที่
ค่ะ
ดับเบิลยูดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดอท living in shape ดอท เน็ต ค่ะ
living in shape dot
ค่ะ ค่ะ
.เน็ตค่ะ
net นะคะ
ค่ะ
จริงๆรายการของคุณนกเองก็แพร่ภาพทางช่องสามด้วย Living in Shape ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะเสาร์ที่สอง แล้วก็ สี่ ของทุกๆ
ค่ะ
กี่โมงคะ
เดือนค่ะ
ค่ะ
แปดโมงเช้าค่ะ
โอ
ฉันดูป้ระจำเลย
รอดูด้วย
ค่ะ
จริง
อาหารอร่อยทั้งนั้นเลย
เอาล่ะ ให้คุณนกไปเตรียมเมนูวันพรุ่งนี้ก่อนละกันขอบคุณนกมากค่ะ
โอเคทานให้อร่อยนะคะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะค่ะ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
น่ารักเอาล่ะ
เพราะว่าเราจะชิมแล้ว
ถึงเวลาของการชิม พี่โอ
อ่าทานบรอกโคลีสิ
ไม่ได้ต้องพี่เต็นค่ะ
ทานบรอกโคลีบรอกโคลีเนี่ยเขียวๆอย่างเงี้ยมีประโยชน์มากเลย
ฉันจะทานเต้าหู้
ฉันทานเองก็ได้ไม่ทานใช่ไหมบรอกโคลีนี่มีอนุมูลสารต้านอนุมูลอิสระเยอะนะอย่าง
เดี๋ยวทานเดี๋ยวทานหมดอ่ะ
เป็นยังไงเป็นยังไง
ผักใบเขียวอย่างบรอกโคลีหรือว่าอย่างผักคะน้าอย่างเงี้ยนะคะเขาบอกเวลาทานนี่ให้เคี้ยวให้ละเอียดยิ่งเคี้ยวเท่าไหร่เนี่ยนะคะยิ่งดีมากเท่านั้นไอสารต้านอนุมูลอิสระมันยิ่งออกมาเยอะ
อืม ค่ะ เคี้ยวชิ้นเนี้ยเคี้ยวไปนานๆเลยพอเคี้ยวชิ้นแรกเสร็จ อันนี้ก็หมดพอดี
หมด คุณนกค่ะขอข้าวเปล่าด้วย
เคี้ยวนานๆ
ขอเติมขอเติมอ่ะดีมากๆเลย
พอแล้ว เอาไปข่าวต่อไปได้แล้ว ไปเรื่องต่อไป
ค่ะ
ไม่
ได้แล้ว
น้องดาวเลยล่ะ
เป็นเรื่องของฉันแล้วฉันยังเคี้ยวไม่หมด
น้องดาว
อ่ะเล่าไปจ้ะน้อง
กินไม่ได้
นี่คนนี้กลืนน้ำลายเหรอว่าเอือกเอือกมากเลย
คือพี่ปอทานไม่ได้เพราะว่าทานเจอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
ไม่เป็นไรคุณนุ๊กบอกใครจะทานเจนะคะ แค่เอาปลาออกนั่นเอง
ปลากับหัวต้นหอม
หัวหอมแล้วก็แล้วตอนส่วนผสมกระเทียมคือเอา
ต้นหอมกระเทียม
ก็คือ
ไม่ไม่ใส่ลงไป
ดัดแปลงให้เข้ากับเทศกาลเจได้
แค่นั้นเองเพราะว่าเครื่องปรุงก็ไม่ใช่น้ำปลาอะไรอยู่แล้วใช้ใช้ซอสถั่วเหลืองอยู่แล้วง่ายๆนะคะ
แล้วพวกซอสถั่วเหลือง นะคะเอาละค่ะทานหมดแล้วเนี่ยนะคะ <laughs> ก็มาดูอีกหนึ่งเมนูอาหารแหมวันนี้พูดแต่เรื่องอาหารนะคะเป็นอาหารสุขภาพทั้งนั้นเลยนอกจากเต้าหู้แล้วที่เราเห็นเมนูนี้กันนี่นะคะวันนี้มีอีกหนึ่งเมนูที่เป็นการนำมาประกอบอาหารตั้งแต่สมัยอียิปต์โบราณ
อืม
ประมาณสองพัน
อืม
ปีมาแล้วค่ะเมนูนี้นะคะนั่นก็คือราก
ค่ะ
ดิฉัน
บัว
เอารากบัวของชาวอียิปต์
ชอบทานมาก
สวยเนาะ
เหรอ
ของชาวเอเชียนี่แหละแต่ว่าเขาค้นพบในประวัติศาสตร์ว่าสมัยอียิปต์ก็มีการบันทึกเอาไว้ว่าใช้รากบัวเหมือนกันแต่จริงๆแล้วเนี่ยต้นตอของดอกบัวเนี่ยคือบ้านเราชาว
อืม
อืมอืม
เอเชียของเรา
อืม
อืม
คือดอกบัวเนี่ยมีทั้งในเรื่องของความเชื่อนะคะในศาสนาพุทธของเราดอกบัวเป็นเรียกว่าดอกไม้ที่บริสุทธิ์อย่างที่พระพุทธเจ้าท่านสอนมีดอกบัวสี่เหล่า
อืม
ค่ะ
คือเป็นดอกไม้ที่นำมาบูชาพระ
อืม
อยู่ใต้ตม
ถูกต้อง
อื
ปริ่มน้ำพ้นน้ำอะไรก็ว่าไป
ม อืมอย่างงั้นเลยเหรอ
ให้ทอง
นะคะ
พอดี พอดี สี่ คนเลยใช่ไหม?
นอกจากเรื่องของนอกจากเรื่องของความเชื่อเกี่ยวกับดอกบัวว่าเป็นดอกไม้บริสุทธิ์แล้วเนี่ยนะคะในส่วนต่างๆของดอกบัวเนี่ยทานได้หมดเลยที่พี่
<chuckles>
อืม
กระเต็นเคยเอามาทำโทรศัพท์
ค่ะ
ฝักบัว
อุ๊ย
ฝักบัว
ทำโทรศัพท์ได้ด้วยเหรอ
อร่อย
ฝักบัว
ไม่ใช่คือคนเพี้ยนเท่านั้นถึงเอามาทำ
อ๋อ ๆ ค่ะ
คือเราเคยไปงานแฟนซีกันมาแล้วก็มันจะเราจะมีฝักบัวนะคะก็เอาเมล็ดเนี่ยแกะกินได้
ค่ะ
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 หรือใครเคยทานที่เป็นสายบัวเอามาผัด
ตรงตรงก้านมัน
อืมอร่อย
เอามาแกง
อะเขาเรียกว่าก้านมัน
ต้มกะทิ
ทำ ทำเออเออถูก
ต้ม
ต้มกะทิ
ถูกต้มกะทิ
กะทิใส่ปลาทู
สายบัว ใช
โอ้
อ่ร่อยมากนะคะ
ค่ะ
ไหลบัวเคยทานไหม
คืออะไรคะ
เคย
เป็น
ไหลบัว
เคย
คล้ายๆอยู่ตรงส่วนใกล้ๆรากนะคะ
เคยอร่อย
อ๋อเหรอ
ส้มตำไหลบัวอย่างนี้เลย
อร่อยมากเลย
อ๋อ
อ๋อคือดอกบัวเนี่ยสารพัดประโยชน์จริงๆนะคะที่พูดถึงวันนี้คือรากบัวเขาบอกว่าในเอเชียนอกจากเมืองไทยแล้วเนี่ยนะคะในจีนในญี่ปุ่นก็นำรากบัวมาประกอบอาหารด้วยนะคะรากบัวมีสรรพคุณอย่างไรหลายคนอาจจะเคยเอาไปต้มใส่น้ำตาลนิดนึงอร่อยมากเลยนะคะสรรพคุณคือดื่มแก้ร้อนในใครที่ร่างกายอ่อนเพลียนะคะพักผ่อนไม่ค่อยพอ กระหายน้ำนี่นะคะใช้ได้ดีหมดเลยค่ะรากบัวช่วยเรียกน้ำย่อยนะคะทำให้เจริญอาหารแก้อ่อนเพลียแล้วก็มีไฟเบอร์ทำให้แก้อาการท้องผูก
อืม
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 ขับถ่ายสะดวกนะคะนอกจากนี้รากบัวมีวิตามิน บี ซี แล้วก็มีธาตุเหล็กเหมาะสำหรับคนที่เป็นโรคโลหิตจางด้วยเหมือนกันนะคะหรือว่าใครที่รู้สึกอ่อนเพลียเวลามีประจำเดือน
อ๋อ
แนะนำให้ทานรากบัวดีเหลือเกินนอกจากนี้นะคะยังมีความเชื่อด้วยสำหรับใครที่กำลังจะแต่งงาน
เหรอคะ
ค่ะ
นะคะคุณออนปรียาค่ะ
ขา
รากบัวเขาบอกว่านิยมนำมาทำอาหารในงานวิวา
เหรอ
เหรอทำไมอะ
ในงานแต่งงานเพราะอะไรรู้ไหมเขาบอกว่าเมื่อรากบัวหรือสายบัวเนี่ยเวลาเราหั่นมันจะยังมีใยอยู่
โอ้
ตัดบัวไม่เหลือใยอันนั้นคือสุภาษิตที่เราเคยได้ยินเพราะฉะนั้นตัดบัวแล้วยังมีใยเขาก็เชื่อว่าการที่เอารากบัวหรือว่าสายบัวมาทำพิธีมงคลเนี่ย
อ๋อ
ค่ะ
เป็นคู่กันแล้วตัดยังไงก็ไม่ขาดอ่
นี
เอาล่ะ เดี๋ยว
า
่
ทำสายบัวอาหารทุกประเภทในงาน เป็นสายบัวหมดเลย
ก็ประหยัดดีนะคะ
ประหยัดดีค่ะ
ได้ประโยชน์ด้วยนะคะเอาละค่ะก็แนะนำนะคะใครที่กำลังมองหาเมนูเด็ดๆทานเจก็ทานได้นะ
ได้ได้
นะรากบัวนี้นะคะดีมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราพักกันก่อนไหม
ช่วงหน้า
ช่วงหน้านะคะ มีเรื่องของผ้าอ้อมรีไซเคิลอ่า
เหรอ
คุณแม่ที่มีคุณลูกทั้งหลายเนี่ยต้องบอกเลยว่าต้องฟังเพราะ
จะเป็นยังไงสำหรับคุณแม่
ค่ะ
ประหยัดจริงๆค่ะ
ใช้แล้วกลับมาซักแล้วใช้ได้อีกเดี๋ยวสักครู่มาดู
ระหว่างนี้ ทาน
ค่ะ
นะคะ
ไปต่อ
อ่ากลับมานะคะสำหรับคุณ
ค่ะ
ค่ะ
แม่โดยเฉพาะเลยต้องตั้งใจดูนะคะ ที่ถืออยู่ตรงนี้ก็คือ กางเกงผ้าอ้อม ไม่ใช่เป็นแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะ
เออ
เป็นที่เขาขายกันทุกวันนี้
ไม่ได้เป็นพลาสติก
เป็นพลาสติกแบบนั้นนะแต่อันนี้เป็นผ้าเขาเรียกอะไรสูงสุดคืนสู่สามัญสมัยเราเด็กๆเราจะใช้กางเกงเออเป็นผ้าอ้อมผ้าสาลู
แต่มันเป็นผ้า
เป็นผืนๆ
สี่เหลี่ยมใช่ไหมคะ
แล้วก็ผูกเอามั่งอะไรมั่ง
ใช่แล้ว ใช่เวลาเราใส่ปุ๊บเนี่ยแม่ก็จะใช้ผูกเอาหรือใช้เข็มกลัดติดใช่ไหมคะแล้วปัจจุบันนี้แทบจะไม่มีแล้วเพราะคนไปใช้พวกไอ้
เออ
กางเกงผ้าอ้อมสำเร็จรูปซะมากกว่า
สำเร็จรูป
แต่อันนี้ค่ะมีคนคิดประดิษฐ์เป็นผ้าสาลูนะคะที่ใช้เป็นผ้าอ้อมของเด็กสมัยก่อนนี่แหละแต่มาเย็บเป็นกางเกง
คือมันระบายอากาศดี
ดีมากๆเลยนะคะคุณคุณแพทริเซียมงคลวนิชนะคะเป็นเจ้าของเป็นผู้ผลิตผ้าอ้อมสำเร็จรูปอันนี้เป็นรายแรกในประเทศไทยเลยนะคะ
นี่ไงคะ มีการผลิต
คือทีแรกเนี่ยลองใช้กันเองในบ้านนะคะก็ตั้งแต่หลานใช้จะมามีลูกตัวเองก็ลูกใช้คือมาจากคุณแม่ค่ะคุณแม่ของคุณแพทเนี่ยบอกไม่อยากให้ลูกเนี่ยเอ่อไม่อยากให้หลานเนี่ยอยู่ในผ้าอ้อมที่เป็นพลาสติก
มันอับ
เออมันแบบเหมือนอยู่ใช้อย่างนั้นทั้งวันนะคะก็เลยอยากจะให้กลับมาใช้เป็นผ้าอ้อมผ้าแต่จะทำยังไงดีถ้าใช้ผ้าอ้อมสี่เหลี่ยมก็ต้องมาผูกกัน
อืม
ค่ะ
ก็เลยลองมาคิดคือคุณแม่เป็นคนชอบเย็บปักถักร้อย
โอ้ตายน่ารัก
ลองมาคิดเอาผ้าเนี่ยมาเย็บเป็นรูปทรงของกางเกงผ้าอ้อมดูซินะคะปรากฏว่านี่ค่ะใช้ได้ผลดีมากตรงกลางเนี่ยจะมีตัวรองซับ
ค่ะ เป็นแผ่น
ซับใช่ค่ะซับความเปียกชื้นของลูกนะคะจากปัสสาวะของลูกเนี่ยคือเขาบอกว่าไอ้กางเกงผ้าสาลูนี่นะคะแตกต่างจากผ้าอ้อมสำเร็จรูปมันยังไงผ้าสาลูอันนี้เนี่ยนะคะเขาบอกว่าผลิตจากเส้นใยธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อ่า
ไม่มีสิ่งแปลกปลอมใดๆทั้งสิ้นนะคะเวลาสวมผ้าอ้อมนะคะสำเร็จรูปที่เราเห็นไปเนี่ยเหมือนกับลูกใส่พลาสติกให้ลูกอ่ะ
ระ ระคายเคืองมีโอกาสระคายเคืองอับ
บางคนเนี่ยตรงตรง ขาพับหรือตรงตรงขาเนี่ยจะ
ใช่
ผื่น
เป็นระคายเคืองเป็นผื่น
ใช่ถูกต้องนะคะเขาบอกว่าเพราะข้างล่างเนี่ยบางทีมันเป็นเจล
อืม
พอเจลปุ๊บพอเด็กฉี่ปุ๊บเจลมันก็จะปรับตัวนะคะทำให้จับกันเป็นก้อนแต่ว่าถ้าใช้ผ้าอ้อมผ้าอย่างเงี้ยผ้าสาลูเนี่ยพอฉี่ปุ๊บผ้าจะซึมซับไว้พอมันเปียกปุ๊บก็ถอดเอามาซักใหม่ได้
น่ารักจัง ก็เปลี่ยนค่ะประหยัด
มันประหยัดมากเลยนะคะเขาบอกว่าอีกอย่างหนึ่งเนี่ยเวลาลูกคุณฉี่เนี่ยคุณสามารถมองเห็นได้ด้วยขณะที่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปเนี่ยพอฉี่ไปกี่ครั้งเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าลูกเราฉี่ไปกี่ครั้งแล้วนะคะ
อืม
ถ้าใช้ผ้าอ้อมผ้าเนี่ยรู้เลยว่าหนึ่งชั่วโมงลูกคุณฉี่กี่ครั้ง
อืม
เหมือนฝึกฝึกนิสัยการขับถ่ายให้ลูกด้วยนะคะจะได้ดูว่าเออวันหนึ่งลูกเราฉี่กี่ครั้งนะฉี่เวลาไหนพอ
ค่ะ
เฮ้ยน่ารักจัง
เปียกปุ๊บเราก็ถอดออกมาเอาไปซักแล้วเขาบอกว่าแห้งง่ายด้วยคือระบายความอับชื้นได้ดีด้วยเพราะเป็นผ้า
ค่ะ
แต่ผ้าอ้อมสำเร็จรูปที่เป็นพลาสติกเนี่ยมันอบอยู่ในนั้นอะอบ
อบ
ค่ะ
ทั้งวันแล้วที่สำคัญเปลืองมากพอถอดเอาไปทิ้งเป็นไงคะสร้างขยะ
ใช่
สร้างขยะขึ้นไปอีก
อืม
ราคาแพงด้วยนะ
แต่อันนี้เนี่ยใช้แล้วราคาแพงแต่เนี้ยซื้อไปเหอะซักกี่ครั้งกี่ครั้งเขาบอกยิ่งซักยิ่งนิ่มยิ่งซักยิ่งดีนี่นะคะเขาบอกว่านี่ฝึกการขับถ่ายให้ลูกด้วยแล้วก็สวยงามน่ารักด้วย
เออ ตายเก๋
นะ
ค่ะ
นี่นะคะ
อยากได้สีไหนก็ตัดสีนั้น
มีหมดเลยนะคะนะไปฟังเสียงของของผู้ที่ผลิตผ้าอ้อมผ้านะคะคุณแพทหรือเปล่าไปฟังเสียงเธอดูนะคะ
นะ
การการใช้ผ้าที่ดีที่สุดสำหรับเด็กทารกมาตัดเย็บเนี่ยมันก็จะทำให้เด็กสบายตัวปลอดโปร่งเบาแล้วก็ไม่อับชื้น ในขณะที่ผ้าอ้อมที่ใช้แล้วทิ้งเนี่ย มันเป็นสารเคมีมันทำจากพลาสติกอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กก็จะต้องถูกหมักหมมอยู่ในพลาสติกมันมันมันลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราเหมือนกับเราใส่เสื้อผ้าที่มีพลาสติกอยู่ตลอดเวลา มันก็จะต้องร้อนแล้วอับเนี่ยค่ะในประโยชน์ที่ได้ก็คือจะทำให้เด็กสบายตัวนะคะ แล้วก็ ที่สำคัญเนี่ยมันซักได้นับครั้งไม่ถ้วน เพราะฉะนั้นมันประหยัดกว่าผ้าอ้อมที่ใช้แล้วทิ้งมากๆ แล้วที่สำคัญที่สุดเนี่ยมันจะเป็นการช่วยให้เด็กเนี่ยฝึกระบบการขับถ่ายวิธีการขับถ่ายได้ดีกว่า การที่ใช้ผ้าอ้อมที่ใช้แล้วทิ้งเลย เพราะว่าเด็กจะชินกับการที่ฉี่หรือถ่ายแล้วก็ทิ้งเข้าไว้ในนั้นนะคะ เด็กจะไม่รู้เลยว่าคำว่าเปียกหรือแฉะเนี่ยคืออะไรค่ะ
อืมจริงนะ
ค่ะอืม
คือบางทีพอฉี่ปุ๊บมันซึมซับมันแห้ง
ใช่
เด็กก็จะไม่รู้เอ่อรับรู้ความรู้สึกว่าไออาการเปียกการชื้นการแฉะเนี่ยของการขับถ่ายเป็นยัง
เป็นอย่างไร
ดี
ไง
นี่ค่ะให้ดูนี่คือแผ่นนี้นี่คือสามารถที่
เนาะ
เปลี่ยนได้
จะถอดซักได้ออกมาเป็นแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็นี่คือพอเปลี่ยนแผ่นปุ๊บก็เปลี่ยนเข้าไปแล้วก็
ค่ะ รอง แล้วก็พับ
ยังไงนะพี่
ใช่ แล้วก็พับที่เขาเย็บขึ้นมาเนี่ยฮะแล้วเขามีนี่เขามีตัวติดเป็นเป็นเป็นกาวติดอย่างนี้เลยนี่
ได้สะดวกมากเลย
นี่อยู่เลยนะคะ
ค่ะ
คือต้องเรียกว่าเข้าใจทำจริง
ง่าย
ๆ นะคะแล้วก็
เขาบอกว่าตอนนี้ขอโทษเมืองนอกกำลังนิยมมาก
อืม
เออ
เมืองนอกนิยมมากเพราะว่าตอนนี้เขากำลังรณรงค์แล้วว่าไม่ให้ใช้ผ้าอ้อมสำเร็จรูปแบบเป็นพลาสติกแล้วอะไรเนี้ยหลาย
นี่แหละภูมิปัญญาไทยของเรานะคะ
ๆประเทศ ใช่ค่ะเนี่ยคน
นี่
สวยด้วย
ไทยคิดประดิษฐ์มีหลายสีหลายไซส์ตามขนาดของเด็ก
มีหลายสีเยอะแยะมากมาย
อืมน่ารักมากๆ
ค่ะ
ว่าแต่ว่ามีผ้าอ้อมแล้ว
นะคะ
ยังไม่มีเด็กนะคะ
นั่นน่ะสิคะ
จะเอาไปใส่ใครดี
เก็บไว้ก่อนก็ได้เห็นคุณกระเต็นบอกว่าทำเป็นนวมได้เหรอคะ
ไม่ได้
อ๋อไม่ได้นะคะ ค่ะอ่ะ
อ่ะ
ค่ะ
อ่ะเปลี่ยนจากเรื่องของคุณแม่คุณลูกมาที่เรื่องของคุณผู้หญิงทั่วๆไปกันบ้างค่ะต้องฟังข่าวนี้ค่ะเรื่องของการแต่งหน้าให้ถูกกับโฉลกแล้วก็ราศีเกิดนะคะ
ค่ะ เออ
อ่าดีจัง
บางทีมันก็ต้องดูกันด้วยเพื่อที่จะเสริมสิริมงคลอย่างนั้นเลยเหรอ
ค่ะ
ค่ะ
เสริมอะไรเดียเสริมสง่าราศีหรือเปล่านะคะ
ใช่ค่ะ
จริงๆแล้วจะจะจะบอกให้ครบทุกราศีเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลายาวเพราะฉะนั้นดิฉันจะทยอยมาบอกแล้วกันวันนี้ขอสามราศีก่อนค่ะเริ่มกันที่สาวราศีมังกรค่ะ โอ้โหพี่เต็นนะคะ
คุณกระเต็นคุณกระเต็น
เหรอ
อืม
พี่เต็น
มกรา
อื
สิบสี่ มกราคมถึงสิบสาม
ม
กุมภาพันธ์นะคะสาวราศีมังกรเขาบอกว่าจะมีลักษณะปราดเปรียวมีความคิดสร้างสรรค์
ปรัดเปรียว
งามสง่า
ทำท่าปรัดเปรียวสุดฤทธิ์
อันนี้เพี้ยนแล้วล่ะ
นะ แล้วก็รักอิสระโอ้ใช่ใช่เธอใช่เลย
อา
ค่ะ
นะคะควรเสริมราศีโดยเริ่มจากดวงตาค่ะพี่เต็นคะ
ค่ะ
ดวงตาควรใช้สีส้มสีน้ำตาลหรือว่าสีน้ำตาลทองทำให้มีพลังนะคะ
โอ้ โอ้โ
อืม
โหนกแก้มควรปัดด้วยโทนสีชมพูนะ
ห
ค่ะ
คะแล้วก็ริมฝีปากเนี่ยควรจะใช้สีแดงกุหลาบสีส้มโอโรสก็ได้ให้เข้ากับให้เข้ากับตา
อืม
แต่งโทนน้ำตาลใช่ไหม
น้ำตาล ถูกต้องค่ะแล้วคิ้วเนี่ยวาดให้เรียวตามธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ส่วนสาวราศีกุมค่ะราศีกุมก็ตั้งแต่วันวาเลนไทน์เป็นต้นไป สิบสี่ กุมภาพันธ์ถึง สิบสาม มีนาคมเขาบอกว่าสาวราศีกุมเนี่ยเป็นคนร่าเริงไม่หยุดนิ่งเจ้าความคิดมีพลังเพราะฉะนั้นควรจะใช้สีสันแบบธรรมชาตินะคะสีสันของดอกไม้มาแต่งแต้มใบหน้าคือแต่งให้มันอมชมพูชมพูนะคะแล้วก็ชมพูที่แก้มแล้วก็ปากเนี่ยระเรื่อระเรื่อหน่อยนะคะทำให้ดูแบบสุขภาพดีอะไรแบบนี้อ่ะปิดท้ายที่สาวราศีมีนค่ะ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
สิบสี่ มีนาคมถึง สิบสี่ เมษายนเขาบอกว่าเป็นคนช่างฝันชอบแต่งตัวรักสวยรักงามเพราะฉะนั้นควรใช้โทนสีอ่อนหวานอบอุ่น ก็คือ blush on ชมพูอ่อน สีส้มก็ได้นะคะ หรือว่าปากเนี่ยอาจจะใช้ม่วงๆนิดๆก็ได้ ประกายม่วงนิดๆค่ะอืม
ค่ะ เอาล่ะก็ฝากไว้เวลาหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่าวันนี้ขอบคุณกางเกงสวยๆจาก five Up ด้วยนะคะ
กางเกงเมื่อกี้เหรอ
ค่ะ
ไม่ใช่ค่ะกางเกงที่เราใส่กันสี่คนนะคะ
อันนั้นผ้าอ้อม
ป้าอ้อม
พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ
ค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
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 เช้าไป ขอบคุณพระอ้อมคุณ มีอย่างเดียววนเวียนในหัวใจ มันไม่เคยจะลืม อยากจะ